สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่ก้าวสู่ปีใหม่หลายๆ คนคงเริ่มที่จะทำงานแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์แรก และอาทิตย์แรกของนี้เช่นกันค่ะ หลังปีใหม่ที่เรามีการที่จะเริ่มที่จะต่อเนื่องในการพัฒนาตัวเอง และเมื่อวันก่อนค่ะนี้แอบไปฟังครูแป๋วนะคะ ซึ่งแกไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและนี้ได้คำหนึ่งมาก็คือคำว่ามินิมอลนะคะ ซึ่งคำว่ามินิมอลนี้เคยได้ยินมานานแล้วแล้วนี่ก็หลงใหลคำนี้มากด้วย เพราะว่านี่เคยฝึกใช้ชีวิตแบบมินิมอลมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วมันทำให้นี่รู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันมีเสน่ห์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะคำว่ามินิมอลในความหมายของนีและความหมายของทุกๆคนจะเป็นยังไง แล้วเราอะค่ะจะหยิบจับคำคำนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สุขในการใช้ชีวิตได้ยังไง โดยที่ในหลายๆเรื่องอะค่ะสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกๆเรื่องของชีวิตด้วยซ้ำนะคะคำว่ามินิมอลค่ะนี่เคยได้ยินตั้งแต่น่าจะ2ปีที่แล้วเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคำว่ามินิคือแปลว่าเล็กๆซึ่งหลายๆครั้งค่ะ ถ้าเราสังเกตตัวเราเองเราจะมีการใช้ชีวิต มีการใช้สิ่งของ มีการใช้เครื่องใช้ต่างๆอะค่ะ ตามกิเลส หรือในภาษาพูดก็คือตามกิเลสที่อยากได้ ในของสิ่งหนึ่งอะค่ะ ประโยชน์ใช้สอยของมันนะมันจะมีค่าสูงสุดของมันอยู่แล้ว แต่คนที่จะเอาหยิบมาใช้อะค่ะ มันจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ การลองนี่อยากให้ทุกคนนะคะ ลองสังเกตตัวเองว่าเวลาที่เราซื้อของไม่ว่าจะซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ซื้อโซฟาหรืออะไรทุกอย่างที่มีอยู่รอบกายเรา ทุกๆอย่างอะค่ะ เหตุผลของการซื้อคืออะไร ถ้าเราสามารถหาเหตุผลในการซื้อได้อะค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเราอะใช้ง่ายขึ้น หลายครั้งที่เราตกเป็นทาสของความรู้สึก ตกเป็นทาสของความอยากได้ ซึ่งนี่เคยเกิดความรู้สึกการตกเป็นทาสของความอยากได้ แล้วแบบทำให้เนี่ยค่ะ สามารถจับความรู้สึกของตัวเองได้ ซึ่งตอนนั้นนะคะนี่รู้สึก มันเหมือนการทดสอบความรู้สึกตัวเองแล้วมันใช้ได้และตั้งแต่นั้นมาค่ะ ในการที่จะซื้อของนี่สามารถที่จะจัดการความรู้สึกได้ ถ้านี่รู้ว่าสิ่งที่นี่จะซื้อนั้นนี่เกิดกิเลสแค่อยากได้เท่านั้นไม่ได้เกิดมาไม่ได้ไปซื้อมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยอย่างสูงสุด เหตุการณ์วันนั้นนะคะนี่จำได้ว่านี่ไปเที่ยวสุโขทัยกับน้องค่ะ หลังจากที่ไปเที่ยวสุโขทัยกับน้องน้องพานี่ไปกินข้าวที่ร้านดังร้านหนึ่งและร้านนั้นนะคะ มีการขายเสื้อแล้วมันเป็นเสื้อพื้นเมืองอะค่ะ เป็นเสื้อพื้นเมืองสีม่วงแล้วสวยมาก แต่ราคามันนะคะอยู่ที่ประมาณ700ซึ่งเอาจริงๆ คือราคาผ้าฝ้ายก็จะอยู่ประมาณนั้นอยู่แล้วแหละ แต่เสื้อผ้าที่นี้ใส่ส่วนมากอะมันก็ไม่ถึง700ก็ใส่ตามทั่วๆไปอะค่ะ แต่ด้วยความที่เสื้อผ้านั้นเป็นเสื้อผ้าที่นีอยากได้และสวยมากอะค่ะ ราคาประมาณนั้นก็เช็คแล้วแหละในกระเป๋าตังค์ตัวเอง ถ้าจะซื้อเสื้อตัวนี้จะลำบากไหมไม่ลำบากค่ะ มีเงินพอซื้อแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่นีสังเกตความรู้สึกคือแบบนีอยากจะเดินเข้าไปซื้อแล้วแบบ ทำยังไงอะจะอยากจะได้จริงๆแต่อีกใจหนึ่งคือขามันไม่ก้าวไงคะแล้วก็เลยนั่งดูความรู้สึก นี่เพิ่งเคยรู้ว่าการที่เราอยากได้อะไรมากๆอะค่ะหัวใจเรามันจะบีบอัดในความรู้สึกของตัวเองและสิ่งที่จะออกมาทางร่างกายอะเหงื่อจะตกคืออยากได้มากเบอร์นั้นนะคะ ด้วยความที่อยากได้มากผิดปกติและจับสังเกตความรู้สึกของตัวเองได้อะ นี่เลยเลือกที่จะเขาเรียกอะไรเลือกที่จะตัดอะค่ะเลือกที่จะดัดนิสัยตัวเองคือไม่เอาไม่ซื้อ และนี่ก็เดินเข้าไปข้างในร้านไปกินข้าวกลับมาพอเดินกลับมาอีกค่ะเสื้อตัวสีม่วงนั้นก็ยังลอยอยู่ก็ยังสวยสวยจริงๆค่ะมันเป็นผ้าฝ้ายแล้วเราหลงไหลผ้าฝ้ายพื้นเมืองอะสีทางภาคเหนือค่ะสีสวยๆอะแล้วคือแบบอยากได้แล้วแบบจะหันกลับไปจะไปซื้อไหมน้องถามว่าจะเอาก็เอาไหมถ้าจะเอาก็เดินเข้าไปเอาแต่คือ อีกใจอะค่ะด้วยความที่อยากได้จัดอยากจะดัดนิสัยตัวเองว่าเอาสิถ้าอยากได้คือเสื้ออยู่ที่บ้านมันก็เต็มตู้มันมีมากพอที่จะแบบล้นตู้จนจะไม่มีที่แขวนนะคะจะเอาไหมถามตัวเองอีกครั้งก็เดินผ่านร้านไปอะค่ะ จนกระทั่งถึงรถน้องได้ถามว่าถ้าจะเอาพี่ก็เอาได้นะแล้วก็เดินไปซื้อแต่ถ้าเกิด ถ้าอยากได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วถ้ายังอยากได้อยู่เดี๋ยวหนูจะให้น้องมาซื้อให้ก็ได้เดี๋ยวให้พี่ไปคิดอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นนี่ขอลองความรู้สึกตัวเองก่อนเขาว่ากันว่าถ้าผ่านไป3วันเรายังอยากได้สิ่งนั้นอยู่แสดงว่าเราอยากจะได้จริงๆและจะใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะค่ะนี่ก็กลับบ้านมา เชื่อไหมคะว่าผ่านไป3วันเสื้อตัวนั้นไม่เคยอยู่ในหัวนี้เลยตั้งแต่นี้กลับมาแล้วนี่ก็จำทรงมันไม่ได้ด้วยตอนนี้ว่ามันเป็นรูปทรงแบบไหน นั่นหมายความว่าในสิ่งที่เราอยากได้อะค่ะคือมันเกินความจำเป็นแล้วทีนี้พอมาได้ฟังคำว่ามินิมอลนี่จึงเข้าใจความหมายอย่างชัดเจนการใช้ชีวิตแบบมินิมอลก็คือการใช้ของให้น้อยที่สุดแต่เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะให้เราสังเกตในห้องเราก็ได้สังเกตว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องเราอ่ะเกินความจำเป็นไหมซึ่งนี่เคยพูดอะค่ะสมัยตอนที่การจัดเก็บห้องซึ่งตอนนั้นจะมีคอนโดมาริเอะใช่ไหมคะที่เป็นคนญี่ปุ่นที่เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับการจัดห้องอะค่ะแล้วนี่ไปเผอิญนี่ไปได้ฟังแล้วนี่รู้สึกว่า มาลองดูซิว่าการจัดห้องนั้นอะ มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนยังไงนี่ก็เลยรื้อทุกอย่างในห้องหมดเลยแล้วก็เก็บเก็บเก็บทุกอย่างอันไหนที่ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ไม่อะไรนี่เก็บออกจนห้องนี้เหลือแค่ตู้2ใบที่นอน ผ้าห่มแล้วก็หมอน2ใบแค่นั้นจริงๆค่ะก็จะมีโต๊ะแป้งเล็กๆที่เป็นโต๊ะญี่ปุ่นอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้ว ก็จะมีหิ้งพระอยู่แค่นั้นจริงๆค่ะแล้วนี่ก็ไม่ได้อะไรเลยแต่สิ่งที่นี้สังเกตได้จากการใช้ชีวิตที่ของมันน้อยชิ้นอ่ะอย่างเสื้อผ้าตัวนี้ค่ะก็คือใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกก็ใส่ประจำแต่ส่วนที่ใส่มากๆก็น่าจะเป็นเสื้อบริษัทซึ่งชีวิตตรงนั้นอ่ะก็จะมากกว่าอยู่แล้วถ้าใส่ข้างนอกเล่นๆก็เสาร์อาทิตย์ก็มีไม่กี่ชุด มันทำให้ สิ่งที่นีสังเกตเห็นหลังจากที่เราจัดห้องแบบมินิมอลคือจัด ใช้ ให้ของทุกอย่างในห้องมีน้อยที่สุดอะค่ะ มันทำให้เราอะมองเห็นทุกซอกทุกมุมของห้อง จินตนาการออกว่าในตู้มีอะไรพับไว้ จินตนาการออกว่าในตู้อะค่ะมีอะไรที่ห้อยไว้ และจินตนาการออกด้วยว่าของทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านในห้องนอนของเราอะมีอะไรอยู่ตรงไหน มันทำให้เหมือนสมองเราอะ จัดระเบียบความสำคัญของสิ่งที่วางอยู่อะค่ะ แล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันกลายเป็นนิสัยของนีที่แบบเวลาอยู่ที่ทำงานของต่างๆอะค่ะ ถ้ามันมากจนเกินไปอะ เราก็จะรื้อทิ้งเลย แล้วก็จะเก็บ ซึ่งแล้วก็นานๆทีก็จะมีการเก็บครั้งหนึ่งก็จะเก็บระวางทุกอย่างให้อยู่ในที่สมองของเรามองออกว่าของอะมันจะอยู่ตรงไหน ซึ่งอยู่ในโต๊ะทำงาน แพทเทิร์นเนี้ยค่ะ ลามไปจนถึงการจัดการในการใช้ชีวิตการทำงานไม่ว่าจะทำงานแบบไหน เราจะมีการจัดลำดับขั้น ของการทำงานต่างๆ เป็นระบบที่มากขึ้น อันนี้ค่ะ พูดเหมือนจะเวอร์ แต่ถ้าอยากรู้อะค่ะ ลองจริงๆ การจัดห้องในห้องของเราอะ หลายครั้งที่ครูแป๋วบอกนี้เสมอว่าชีวิตของคนเราอะมันเป็นเรื่องง่ายๆ มีความสุขกับเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังประโยคนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ นี่ก็กินข้าวกับไข่ต้ม เป็นอาหารโปรด ซึ่งแบบ มันไม่ได้มากเรื่องอะค่ะ มันสบายใจที่จะกินแล้วก็มันก็อร่อยจริงๆ ก็คือก็กินเป็นอย่างนั้นอะแต่ว่า มันอิ่ม และที่สำคัญคือมันความที่เป็นเรื่องมินิมอลแต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ แต่ไข่ต้มมากินทุกวัน แต่หมายถึงไม่ได้กินข้าวกับไข่ต้มทุกวัน แต่ว่า มันก็จะมีบางครั้งที่เราต้องการใช้ชีวิตแบบไม่ง่าย คือไม่ต้องไปสรรหาอะไรมากหรอก ก็แค่ข้าวไข่ต้มมันก็อยู่ได้แล้วไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองใช้ชีวิตแบบนี้มา ผลปรากฏว่า ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นค่ะ ง่ายจริงๆนะ เพราะว่าในบ้านของนีอ่ะ ทั้งข้างล่างและข้างบนในส่วนที่นีดูแลนะคะ ไม่รวมห้องนอนของน้องหรือว่าห้องอื่นๆที่เป็นส่วนตัวในส่วนที่นีดูแลเอง นีจะพยายามจัดสรรทุกอย่างให้น้อยชิ้นที่สุด และแพทเทิร์นตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราไปซื้อของสิ่งหนึ่งที่นีสังเกตตัวเองได้เลยก็คือ ถ้านีจะซื้อของอะไรสักอย่างอ่ะ นีจะถามตัวเองก่อนว่าที่บ้านมีเยอะหรือยัง ที่บ้านมีพอหรือยัง สิ่งนี้ต้องการเอาไปใช้จริงๆไหม ถ้าสิ่งนั้นนะคะต้องการเอาไปใช้จริงๆนีจะตัดสินใจซื้อเลยนีจะไม่สนใจแล้วว่ามันจะแพงจะถูกหรือก็เต็มที่ก็คือจะเลือกยี่ห้อเลือกคุณภาพของมันหรือเลือกในสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ถ้าของชิ้นนั้นอาทิเช่นเสื้อผ้าอาทิเช่น ของใช้ต่างๆพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่ที่บ้านมันพอใช้อะสิ่งเหล่านี้นี่ก็ต่อให้มันลดราคาค่ะนี่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า เรื่องของลดราคากับราคาแบรนด์อะมันจะไม่ค่อยมีผลต่อความรู้สึกของนี้เท่าไหร่เพราะนี่จะเป็นคนไม่ติดกับการลดราคาและไม่ติดกับแบรนด์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะต่อให้เขามีแบบโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่นี่คิดว่าที่บ้านของนีมีแล้วนีมีพอแล้วเนี่ยค่ะจะไม่มีผลต่อการซื้อของนีอีกเลยตั้งแต่วันที่นีซื้อเสื้อค่ะเพราะนีรู้ดีว่า ถ้าเป็นภาษาทางพุทธคือคำว่ากิเลสอะค่ะ กิเลสของเรามันอยากได้อะมันจะบังคับให้เราอยากได้จนนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกมาทางร่างกายให้จนเหงื่อเราตกจนใจเราเต้นแบบตึบตึบตึบอยากได้จริงๆอะไรแต่พอท้ายที่สุดผ่านไป3วันไอ้สิ่งที่อยากได้จริงๆกลับเป็นปกติกลับเป็นสิ่งที่แบบ เอ้ามันก็ธรรมดานี่หว่ามันก็ไม่ได้อยากได้นี่อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็แบบมันไม่ได้มีประโยชน์เลยอะไรเงี้ยค่ะแพทเทิร์นในการใช้ชีวิตของเราอะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยลองดูนะคะนี่อยากให้ทุกคนลองดูว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนว่างๆอะค่ะลองชวนครอบครัวหรือว่าลองจัดห้องของตัวเองดูว่าในห้องนอนของเราอะค่ะมีสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นแล้วลองคัดออก แล้วให้เหลือสิ่งที่จำเป็นที่แบบ จำเป็นที่จะใช้ในห้องนั้นจริงๆค่ะคุณจะเห็นข้อแตกต่างข้อนึงซึ่งนี่คิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของการใช้ชีวิตที่แบบ มันลดความวุ่นวายในการดูแลมันลดความฟุ้งซ่านในการที่จะแบบกังวลกับมันในหลายๆเรื่องอะค่ะหรือแม้แต่ของพวกเครื่องสำอางพวกเครื่องประดับต่างๆเนี้ยคือถ้ามีแล้วอะ ก็มีในปริมาณที่พอใช้แล้วนี่ก็จะหยุดซื้อเลยก็โอเคก็ตามนี้แหละก็คือขอให้เป็นของน้อยชิ้นแต่ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์กับเขาได้สูงสุดเพราะท้ายที่สุดแล้วการซื้อของใช้ชิ้นชิ้นหนึ่งค่ะประโยชน์สูงสุดและคุณภาพสูงสุดของของชิ้นหนึ่งอะค่ะสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดคือการที่เขาอะค่ะสิ่งของชิ้นนั้นอะสามารถได้ทำงานในประสิทธิภาพที่สูงสุดในสิ่งนั้นเป็นนะคะมันจะทำให้สิ่งของตัวนั้นอะมีมูลค่าขึ้นมาจริงๆอันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะที่นี้เผอิญได้ยินจากครูแป๋วนะคะมันทำให้นีรู้สึกว่าบางครั้งชีวิตคนเราก็ไม่ได้เรื่องมากเนาะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองขอให้ ความเล็กความน้อยตรงนั้นนะคะมันเติมเต็มในส่วนที่เรามีในส่วนของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนี่ว่าความสุขมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆในตัวของเราเองนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะเป็นเรื่องราวเริ่มต้นของปีด้วยการฝึกที่จะมีของน้อยชิ้นแต่เป็นฝึกที่จะให้เราอะค่ะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมีน้อยชิ้นแต่เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่ะถ้านี้ได้แรงบันดาลใจดีๆเดี๋ยวนี้มาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับอาทิตย์นี้เจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ